ครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นการ บันทึก เทปนะครับ ของกลุ่มธรรมนำชีวิต ในวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับประมาณโดยประมาณ ก็อาจจะฉุกละหกไปบ้างนะครับเพราะว่า มุมที่บันทึกเทปนั้น นะครับก็เป็นมุม มุมหนึ่งนะที่เป็นช่องว่าง ที่ผู้คนไม่ค่อยได้สัญจรหรืออยู่บริเวณรอบๆนะ ก็อย่างที่บอกว่า ห้องบันทึกเสียงนะครับ สตูดิโอก็เป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อวานนะครับได้นำคลิป ได้ถ่ายทอด ความรู้สึกในวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ เวลาประมาณก็ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ อีกสักพักนะก็จะเดินทางไปที่ ชุมชนบ้านพักใจ วันนี้นะครับทางคุณแม่ ของกริสนะครับ แล้วก็กริส แล้วไม่รู้ว่าพี่สาวจะมาด้วยไหมนะครับ จะมา เลี้ยงอาหาร จะนำ ของมาบริจาค ให้กับสถาบันที่ ลูกชายนะกริสก็เคย เคยศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นี่นะครับ โรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้ที่กับผมเรียกขึ้นมาเองนี่แหละนะครับกริสนี่อยู่ปทุมธานีแม่ก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับ ช่วงนี้ก็คือมารับขวัญลูกชาย นะครับมีลูกสองคนนะครับ ก็ขอ อนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยนะครับกริสนี่ก็เป็น สมาชิกผู้ก่อตั้งกลุ่มธรรมนำชีวิต นะฮะ แล้วก็เคยได้ร่วมกิจกรรม ในช่วงต้นๆนะครับ วันนี้ทราบว่าจะนำโน้ตบุ๊กมา บริจาคให้ให้บ้านพักใจด้วยนะครับ นี่บ้านพักใจถ้าเราทำงานด้วยความสุข ทำงานด้วยสติ ทำงานด้วยความละเอียดปราณีตนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์เกิดผลดีต่อสังคม นะฮะ เมื่อวานพูดค้างเอาไว้ถึงเรื่องของ บวรบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน แล้วก็พูดถึงเรื่องของแผ่นดินธรรม แผ่นดินจะเป็นทองคำได้แผ่นดินนั้นต้องมีธรรมะ เพราะฉะนั้นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหรือบวรเนี่ยนะครับ เป็นป้ายปักตามหมู่บ้านต่างๆหลายสิบปีมาแล้วนะครับเวลาเรา ออกไปตามชนบทนะฮะจะมีป้ายว่าเป็นหมู่บ้านบวร ก็คือหมู่บ้านบ้านวัดโรงเรียนเชื่อมโยง นะครับที่จะสร้าง พัฒนา ดูแล ชีวิตความเป็นอยู่ของ ของชาวบ้านนะครับของลูกบ้านในหมู่บ้าน ส่วนแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนั้นก็ น่าจะเกิดจากอุดมการณ์รักชาติ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีการปฏิบัติธรรม มีความเสียสละไม่เห็นแก่ตัว ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมไม่มีอบายมุข เป็นหมู่บ้านที่ปลอดอบายมุขนะครับ หลายปีมาแล้วนะครับจะมีป้าย เกี่ยวกับยาเสพติดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติด หรือแม้กระทั่งป้ายว่าหมู่บ้านนี้ปลอดยาเสพติด แต่ในตามความรู้สึกของผมนี่นะครับ ผมก็ยังมองว่ามันเป็นเพียงป้ายเท่านั้นเอง ส่วนภาคปฏิบัตินะครับมันขาดความเชื่อมโยงและขาดความต่อเนื่อง มันเหมือนไฟไม่ฟาง มันเหมือนว่าทำตามนโยบาย เฉพาะกิจนะฮะตามผู้นำที่ ดำรงตำแหน่งแล้วก็ เกิดก็เรียกว่าเกิดความ กระตือรือร้นอะไรทำนองนี้ที่อยากจะทำ แต่สักพักนี่ไฟก็มอดดับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ต้องโยกย้ายมั่งต้องหมดวาระนะครับ นั้น ชุมชนนะครับหมู่บ้านสังคมครอบครัวนี่แหละก็ควรที่จะต้องสืบสานต่อ นะครับ บ้านพักใจเนี่ยนะฮะ บางทีเราเสนอไปแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดความ เรียกว่า โต้แย้ง หรือเกิดความรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยในบางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วก็ ก็เกิดความไม่เข้าใจหรือ ขาดแนวทาง หรือมองไม่เห็นหนทาง นะครับ ที่ใช้คำเรียกก็ไม่ค่อยจะถูกต้องเหมาะสมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นั่นก็คือ ก็คิดว่าในสังคมเนี้ยนะฮะ จะให้คนมาหาความสุขภายใน ไม่ไล่ล่าทรัพย์ชื่อเสียงลาภยศเนี่ย ก็คงไม่ได้เพราะว่าสังคมเรา เป็นสังคมที่มีการแข่งขัน แล้วก็แต่ละครอบครัวเนี่ยก็ต้องพยายามกระเสือกกระสน นะเพื่อลูกนะฮะเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อคนในครอบครัวจะได้ เขาเรียกว่าลืมตาอ้าปากได้ จะได้ ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ เป็น เป็นแบบอย่าง ในกระแสของบริโภคนิยมวัตถุนิยม <laughs> นะครับ คือวัดที่ความมั่งมีวัดที่วัตถุภายนอก ปัจจัยภายนอก วัดที่ตำแหน่งชื่อเสียงเงินทอง โดยไม่ได้มองลึกลงไปว่า ที่มาของ เงินทองชื่อเสียงอำนาจนั้นมาด้วยวิธีใด นะครับ เราทุกวันนี้จึงฉาบฉวย แล้วก็ ทำสิ่งผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย หน้าไหว้หลังหลอกโกหกเอาตัวรอดกัน เพียงเพื่อที่ จะได้มาซึ่ง ความมั่งคั่งความมั่งมีบางทีก็ต้องไปเป็นหนี้ ที่ก็ต้องสร้างภาพ นะสิ่งนี้มันหล่อหลอมสังคมของเราเนี่ยนะฮะให้เราไม่กล้าที่จะมาทำความดี นะครับ ต่อไปเนี้ยเราก็ควรจะสอนลูกสอนหลานของเรานะครับว่าเราจะต้อง สร้างคนให้เป็นคนดีมากกว่าสร้างคนให้เป็นคนเก่ง เพราะคนดีนั้นคนที่มีศีลธรรม คนที่เป็นนักปฏิบัติธรรมนั้นเขาจะฝึกฝนนะครับ ตั้งใจมุ่งมั่นภาคเพียรพยายามอดทนเพื่อจะ เพื่อจะให้ชีวิตของครอบครัวของตัวเองของชุมชนมีความเจริญก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกฝังเรื่องของความดี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วต้องปลูกฝังค่านิยมนี้ให้เกิดขึ้น ต้องสอบถามลูกหลานของเราว่า ทำดีได้ดีใช่ไหม นะครับ ถ้าเขายังเกิดห้าสิบ ห้าสิบเนี่ย ก็ต้องพยายามสร้างความเข้าใจยกตัวอย่างให้เห็นนะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ยก็ได้ถาม ไปที่น้องชายเหมือนกัน นะครับน้องชายเขาก็บอกว่าเขาเชื่อ ก็เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถจะชนะกิเลส เพราะเขาอาจจะมอง มองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนในสังคมนี้ก็ทำกัน ก็คือในระหว่างที่เขามาพูดคุยกับเราเนี่ยเขาก็ดื่มไปด้วย รายได้เขาวันละสี่ร้อยบาท ต้องเช่าบ้านเช่าหอ อาหารก็ต้องซื้อกินค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแล้วยังจะต้องมาเสียเงินเสียทองกับ ของมึนเมาเหล้าเบียร์อีก วันหนึ่งก็ ก็ประมาณร้อยหนึ่งแหละนะครับอาจจะ น้อยกว่าหน่อยหนึ่งหรือมากกว่าด้วยนะครับ ก็ต้องหมดไป ถ้าเราไม่มาดื่มนะครับ ก็เก็บหอมรอมริบวันละหนึ่งร้อยสามสิบวันก็ สามพัน บาท แล้วเวลาเราดื่มเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดความเขาเรียกว่า เลือดสูบฉีดแอลกอฮอล์ทำงานนะครับหรือภาษา ในวงการเขาเรียกว่าดีดนั่นแหละนะเกิดความดีด เกิดพลังอย่างแปลกประหลาดเกิด สติสัมปะเกิดปัญญานะครับเฉียบแหลมขึ้นมานะก็อยากจะระบายอยากจะ แบ่งปันอยากจะถ่ายทอด ทำอย่างไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีสารพิษ ไม่ต้องมีแอลกอฮอล์เข้าไปย้อมใจ นะครับ เวลาเราชวนคนเนี่ยเข้ามา ทำงานเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่เข้ามาเป็นอาสาสมัคร เรื่องนี้ต้องคุยกันก่อนนะครับเรื่องของสัมมาทิฏฐิ เรื่องเป้าหมายชีวิตนะครับเรื่องของ แนวคิดเกี่ยวกับ ธรรมนำชีวิตธรรมนำทางเนี่ยท่านรู้สึกอย่างไร ท่านมาทำงานนี้ ทำเพื่อหวังสิ่งใด นะครับแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านกำลัง โลดแล่นอยู่ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับ ชีวิตเป็นอย่างไรได้พบกับความสุขที่แท้จริงหรือไม่ ต้องคุยก่อนนะฮะ แม้ว่าเราจะมีคนร่วมงานน้อย แต่เป็นผู้ที่มีความคิด สุกงอมแล้วนะครับมีความเข้าใจ ในเรื่องของความจริงของโลกของชีวิตแล้วนะครับแล้วก็เลือกทางเดิน ที่อยากจะมาสะสมบุญสร้างบุญ มาพัฒนาคน มาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคน นะฮะทีนี้เมื่อเราเนี่ยมีความเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิแล้วมีความเห็นความคิดที่ถูกต้องตรงแล้วเนี่ย ส่วนเรื่องการหารายได้การหาชื่อเสียงนี่มันทำได้ไม่ยาก เราทำด้วยความสบายใจด้วย นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็สุขบ้างทุกข์บ้าง บางทีก็ทำด้วยความรู้สึกว่าเร่งรีบ หรือทำด้วยความรู้สึกว่า สร้างภาพ หรือว่าผักชีโรยหน้า หรือเพื่อที่จะให้ ให้มันดูเรียบร้อย ให้มันดูเหมือนกับ คำที่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์เอาไว้ แต่ชีวิตจริงยังห่างอีกยังห่างเยอะนะครับ เหมือนกับว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ให้มันขอไปทีเดี๋ยวค่อยว่ากัน จนแล้วจนรอดนะครับ ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆอยู่นะฮะ ทีนี้ถ้าเราทำด้วยความ ที่เป็นตัวเองด้วยความที่เป็นธรรมชาติ ด้วยใจรักที่จะทำ ด้วยหลักของอิทธิบาทสี่นะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา มีความพอใจมีความรักในสิ่งที่ทำมีความภาคเพียร ขยันหมั่นเพียร นะครับมี สมาธิมีความตั้งมั่นมีจิตที่จดจ่อ กับงานที่ทำ แล้วก็มี วิมังสา มีการทบทวน พิจารณาไตร่ตรองตรวจสอบ ข้อบกพร่องข้อที่ต้องแก้ไข ให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ฝึกฝนตรงนี้ให้มันเป็นนิสัย จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดของจริงครับ จะเกิดแหล่งเรียนรู้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนอกจากว่าจะเป็นบวรเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแล้วเนี่ย บ้านพักใจเนี่ย เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นสถาบัน ที่จะให้ท่านได้มาศึกษา บุคลากรที่ ใช้ชีวิตหรือทำงานที่นี่ หรือมา ฝึกฝนนะครับ พัฒนาอยู่ที่นี่ก็คือ ท่านฝึกเพื่อที่จะเป็นอาจารย์ เป็นปูชนียบุคคลอย่างที่ว่าเป็นครูเป็นแม่แบบ เรากำลังศึกษาวิจัย เรากำลัง ค้นคว้า กำลังหาองค์ความรู้ ทดสอบนะหา ทฤษฎีหาโปรแกรมที่ที่จะเป็นเครื่องมือนะฮะนำไปใช้ได้อย่างแท้จริงก็เหมือนว่าเป็นคนที่รู้จริงนั่นเอง นะครับ เขาเรียกว่ากลุ่มตัวอย่าง หรือ Data เนี่ยข้อมูลที่ที่ ให้เราศึกษาวิจัยนะครับทดลองเนี่ยนะครับ อาจจะไม่มาก เป็นเพียงตัวแทนคือเราสุ่ม นะครับเราก็ทำงานกับ คน มนุษย์กลุ่มหนึ่งที่เปรียบเหมือนเป็นตัวแทน นะครับมาจากหลายจังหวัด แล้วเราก็ ทำการวิจัยขึ้นมานะครับ ทดสอบ ลองผิดลองถูกนะครับ อ่าแล้วก็ประเมินผลนะ ออกมาว่า ตรงนี้แหละใกล้เคียงนะครับ ใช้เครื่องมือนี่แหละนะครับ คือเราทดสอบแล้วทดลองแล้วเนี่ยมันมันได้ผลนะแบบนี้นะครับ แล้วตัวเองก็สามารถที่จะนำเสนอที่จะ ถ่ายทอดนะครับ ด้วยความรู้ความเข้าใจ จาก จากส่วนลึกของหัวใจ จากความชำนาญการจากความเคยชินของตัวเราเอง นี่เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับ ที่คนที่ได้มา ทำงานที่นี่เนี่ยนะครับ ก็จะมีความนิ่งความสงบ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน อย่างมีความสุข ไม่ใช่ทำเพื่อรองาน หรือไม่ได้ทำเพราะว่า ดีกว่า ที่จะไปทำที่อื่น อย่างน้อยก็พออยู่ได้ นะครับตรงนั้นมันไม่พอนะเราก็ต้องคิดไกล คิดไกลคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก นะครับ นี้ถ้าเรามองภาพต่างๆด้วยความมีวิสัยทัศน์ ด้วยมุมมองที่กว้างไกล งานเล็กๆงานปัญหาที่เราเผชิญอยู่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เล็กมาก นะครับเราก็สามารถวางแผนที่จะทำอะไรได้มากช่วยเหลือคนได้มาก เราโชคดีที่มี มีคนนะครับมา เป็นแบบทดสอบ มาเป็น เรียกว่าเป็นนักเรียนเป็นหุ่น นะฮะให้เราได้ฝึกฝนนะครับ ให้ความรู้ความสามารถของเราให้มากขึ้นเรื่อยๆขอเพียงว่าอย่าคิดว่าให้มันผ่านพ้นไปเพียงวันๆเท่านั้นเอง นะครับอย่างนี้สำคัญเรา น่าจะหาคนมาร่วมงาน ประเภทที่ผมว่านี้ได้แต่ก็ต้องใช้เวลา เราไม่ไม่ไม่เร่งรีบนะฮะก็สามารถที่จะรายงาน นะครับชี้แจง กับ ผู้บังคับบัญชา ระดับสูงขึ้นไปให้มีความเข้าใจว่าเราต้องการทำหน่วยงานนี้ให้เป็นหน่วยงานนำร่อง ให้เป็นแม่แบบ ให้เป็นมหาวิทยาลัยให้เป็นสถาบัน ให้ให้เป็นที่สะสมองค์ความรู้ นะครับไม่ใช่ไปเพียงไปไปจำทฤษฎี ไปอ้างตำรา แต่เป็นการ วิจัย จาก ของจริงจากตัวอย่างจริงนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดที่พอที่จะพูดคุยได้นะครับใน ช่วง ก่อนเที่ยงวันนี้นะครับเพราะผมก็ต้องรีบไปปฏิบัติภารกิจนะฮะ แล้วก็จะได้รายงานเหตุการณ์ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเพื่อนพ้องน้องพี่ได้ทราบ ไปเป็นระยะระยะนะครับ ช่วงบ่ายนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ แม่กริสและก็กริสพี่กริสมาที่บ้านพักใจแล้วเนี่ย ก็จะเดินทางไปที่หมู่บ้านผำ หมู่บ้านของนักปฏิบัติธรรมพระเวียดนาม ที่ปากช่องนะครับอยู่ที่ทางขึ้นเขาใหญ่ พื้นที่ประมาณร้อยกว่าไร่ที่ทาง ทางพระนะครับทางนักบวช ของหมู่บ้านพลัมได้มาบุกเบิกนะครับ แล้วก็ คุณแม่ของผม แล้วก็หลานสาว ไปปฏิบัติธรรมวันนี้ก็เข้าสู่วันที่สอง นะครับเข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับสองครึ่งนะครับ คงจะได้เก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับมา เป็นข้อมูลความรู้ให้กับ พี่น้องพ้องเพื่อนของเราต่อไปนี่ก็เป็นรายรายงานรายละเอียดนะ ก็ถ้าเกิดว่าเปิดดูแล้วนะครับ มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ภาพและเสียงนะฮะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับว่าพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ